สวัสดีครับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวถอดแล้วครับ ครับ
ใช่แล้วก็ความพิเศษของปีนี้ก็คือแตกต่างจากปีที่แล้วก็คือมี ทำไมคะ
ครับผม
ต้าขยับไป ได้ไหมคะ ต้าเหมือนเดิมโอเค โอเค โอเคค่ะอ่ะต้าพูดถึงการมาร่วมงานกับโรบินสันในวันนี้แหละค่ะ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากนะครับ เพราะว่าอันนี้คือ เป็นเป็นเป็นแคมเปญที่คือสายช็อปอย่างเราก็คือแบบห้ามห้ามพลาดอยู่แล้ว เพราะว่าคืองานเนี่ยมันจะเริ่มวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ เก้า เมษายนนะครับ ก็คือก็จะมีการแจกสติกเอ่อสติกเกอร์ทุกวันเสาร์จนถึงนู่นเลยแปด แปด เมษาคือวันวันเสาร์สุดท้ายแล้วแล้วก็ถึงงานจะถึง เก้า เมษา <coughs> ก็คือรู้สึกเป็นเป็นเป็นเกียรติมากครับใช่
ค่ะและเห็นว่าเอ่อแคมเปญของโรบินสันอย่างเงี้ยมีการจัดขึ้นตั้งแต่ปีปีก่อนหน้านี้ก็มีการจัดแล้วครั้งหนึ่งส่วนความพิเศษของปีนี้อะค่ะมีอะไรบ้าง
ครับ อ่าความพิเศษของปีนี้ครับก็เป็นปีแรกเลยที่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเนี่ยคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาจะเป็นการแจกสติกเกอร์ออนไลน์เป็นปีแรกเลยใช่ครับ
อยากให้ต้าเชิญชวนหน่อยสำหรับสายช็อปมาร่วมช็อปกับโรบินสันได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้าสสำหรับใครที่สายช็อปเหมือนผมเนี่ยก็คือแนะนำเลยเพราะว่าอ่าแคมเปญนี้เนี่ยลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ผมว่าทุกคนห้ามพลาดนะครับ
และในส่วนของออนไลน์ค่ะสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางมาช็อปที่ห้างอย่างเงี้ยสามารถรับสติกเกอร์ที่ออนไลน์ได้ต้าเชิญชวนช้อปปิ้งในออนไลน์หน่อย
ครับ ครับ ครับก็ทุกคนสามารถอ่ารับอ่าช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกอ่าเดินทางมาหรือว่าอ่าต้องอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็สาอ่าสามารถรับสติกเกอร์ทางออนไลน์ได้ครับ
ค่ะแล้วส่วนตัวเป็นคนแบบชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วป่ะคะ
ใช่ใช่ส่วนส่วนตัวผมเป็นคนชอบชอบช็อปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยใช่เป็นสายแบบสายแฟชั่นอะไรเงี้ย
ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเราเวลาช้อปปิ้งเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆผมจะเลือกเลือกซื้อแบบอ่าของ street อะไรเงี้ย street แบบเท่ๆส่วนใหญ่ผมจะซื้อแบบขาวดำอะไรเงี้ยใช่
อืมปกติไม่แต่งตัวสีสันเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่คือผมแบบ เหมือนอินกับพวกเอ่อเขาเรียกว่า monotone มากกว่าแบบสีดำสีขาวอะไรเงี้ยใช่
อืมรู้สึกมันเป็นเรามากกว่า
ใช่ใช่รู้สึกมันเท่เลยอะไรเงี้ย
อืมแล้วมีแบบว่าแฟนๆแบบมาช่วยให้แบบว่าเฮ้ยพี่ต้าช่วยดีไซน์การแต่งตัวหรือว่าช่วยแนะนำแฟชั่นหน่อยได้ไหมอะไร
อ่าก็คือก็ก็จะมีบางคนอะไรเงี้ยที่สมมติเวลาผมไปออกงานก็เจอแฟนคลับแฟนคลับก็จะบอกว่าเอ้ยแบบ อยากอยากแต่งตัวคล้ายผมอะไรเงี้ยจะจะจะแต่งสไตล์ไหนดีอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าเออก็แบบแต่งแต่งแนว street ก็ได้อะไรเงี้ยแบบอ่ากางเกงยีนขากระบอกเสื้อเสื้อยืดธรรมดาอะไรเงี้ยก็ก็ก็เท่แล้วอะไรเงี้ยใช่
โอเคอะอัปเดตผลงานเห็นช่วงนี้แบบว่าใน TikTok เนาะแบบว่ามีแฟนคลับเขาถ่ายต้ามาลงแบบว่าไปร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นอกจากงานละครแล้วก็มีรับร้องเพลงด้วยมากขึ้นเหรอคะช่วง
ใช่คือหลังจากจบซีรีส์ไปครับก็รู้สึกว่าผมอ่ะเหมือนผมก็ได้รับโอกาสในการได้ได้ได้ทัวร์ร้องเพลงในในการโชว์ร้องเพลงอะไรเงี้ยทัวร์ตามร้านต่างๆก็รู้สึกว่าเออแบบผมชอบผมแบบผมรักอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกรู้สึกสนุกกับมันรู้สึก joy อะไรเงี้ยครับใช่ช่วงนี้ก็จะรับงานร้องร้องเพลงเยอะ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 ขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
มีแฟนๆไปตามเยอะไหมคะต้า
ใช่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 ก็มีแฟนแฟนคลับแฟนเพลงก็ไปไปไปตามตามตามร้านอะไรเงี้ยครับใช่
ความรู้สึกมันแตกต่างไหมแบบว่าเรารับงานการแสดงกลับมาเป็นนักร้องหน้าเวที
อาคือผมว่าความรู้สึกก็ต่างต่างจากอ่างานงานแสดงอยู่แล้วเพราะว่างานแสดงก็คืออ่าอย่างซีรีส์อะไรเงี้ยก็เหมือนผมผมได้รับเล่นเป็น character นี้ผมก็เหมือนเหมือนต้องสวมบทในตัวผมกลายเป็น character นั้นอย่างเนยวัดพลุอะไรเงี้ยผมก็ต้องสวม character กลายเป็นบทนั้นแต่งานร้องเพลงคือมันเป็นเพลงของผมซึ่งผมทำเพลงออกมาปุ๊บแล้วก็แบบมีคนจ้างไปเล่นก็คือแบบรู้สึกรู้สึกว่าเหมือนเราเราได้ represent ตัวเองออกไปอะไรเงี้ยใช่
แล้วอย่างแบบว่าเหตุการณ์ที่นักร้องเขาเจอกันหน้าเวทีอย่างเงี้ยค่ะต้าต้าเคยเจอแบบเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ้างไหมแบบคนที่เขาไปดูเราอะไร
ครับ อ่าเหตุการณ์แปลกๆใช่ไหมครับส่วนใหญ่ตอนตอนนี้ยังยังไม่มียังไม่มีใช่ใช่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ทุกคนน่ารักมาก
อืม
ใช่
ก็คือหน้าเวทีแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นใครที่ไปดูเราก็คือน่ารักหมดเลย
ใช่ใช่ใช่เหมือนเขาเขาเขาสนุกกับเราเขา joy กับเราอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วแบบทีนี้หลายคนก็คาดหวังว่าอยากเห็นต้าแบบในผลงานการแสดง
อ่า
บ้างอะไรอย่างเงี้ยมีไหมช่วงนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง
ครับ คือจริงๆจริงๆตอนตอนนี้ก็ก็มีแต่ก็ยังยังไม่สามารถบอกได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆคือผมอ่ะผมไม่ไม่ทิ้งเรื่องการแสดงอยู่แล้วคือถ้าสมมุติมีหนังมีซีรีส์มีละครติดต่อมาผมผมก็อ่าจะดูบทก่อนแล้วก็อ่ารับรับไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมไม่ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วผมก็รับถ้าผมอยากเล่นผมก็รับเลยอะไรเงี้ยแต่คือตอนตอนนี้ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับใช่
อืม โอเคสุดท้ายก็ให้ต้าฝากเชิญชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งกับโรบินสันค่ะ
โอเคครับก็ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เป็นสายช็อปเหมือนผมเนี่ยก็พลาดไม่ได้นะครับแคมเปญนี้ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแจกสติ๊กเกอร์ทุกวันเสาร์นะครับก็คือลดลดเยอะมากผมว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบนะครับโอเคใช่มาช็อปกันเยอะครับ
โอเคเดี๋ยวต้า insert หน่อยนะคะ
ครับผม
กล้องกล้องสีแดงครับกล้องสีแดงนะหนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งจ้าหลับตาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจ้า โทษนะคะโทษนะคะอยาก
ต้าเดี๋ยวขอถามเพิ่มหน่อยค่ะ
ครับ
ก็วันที่หนึ่งเนี่ยมันจะกดบัตร fan meet แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
fan meet เดี่ยวครั้งแรก
อ่า โอเคก็ โอเค เรื่องเรื่อง fan meet ของผมนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นแฟน fan meet โอเค alright
โอเคเอาใหม่อีกรอบนึงใช่ไหมคะอ่าโอเคต้า
ครับผม
ต้าคะเดี๋ยวขอถามหน่อยวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยจะกดบัตร
ครับ
fan meet มี fan meet เดี่ยวแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็คือรู้สึกดีใจมาก รู้สึกแบบ คือตื่นเต้นมาก ก็คืออันนี้เป็น fan meet ครั้งแรกของผมเลยวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ กดบัตรวันที่ หนึ่ง เมษายนก็คือ คือตอนตอนนี้อยู่ในช่วงอ่า process การเตรียมพร้อมอะไรเงี้ย การซ้อม การซ้อม fan meet การซ้อมโชว์อะไรเงี้ยก็คือเต็มที่มากครับ ใช่
เรียกว่าสเกลงานครั้งนี้มันก็ใหญ่มากเลยนะเนาะ
ใช่
กว่ากว่าทุกครั้งที่เราเคยจัดมา
ใช่ตื่นเต้นมาก ใช่ คือแบบ เอาจริงๆอยากอยากให้ถึงวันวันวันโชว์แล้วอะไรเงี้ย คือแบบตื่นเต้น
อืมแล้วเราจะมีอะไรพิเศษในงาน fan meet ของเราไหมมีแบบว่าแขกรับเชิญหรือว่าเพื่อนๆอะไรที่พอแบบจะ
อ่า
spoil แฟนๆได้ไหมก่อนกดบัตร
คือ อ่าเรื่องเซอร์ไพรส์คือมีแน่นอน รับประกันเลยว่ามีแน่นอนครับ แต่ยังบอกไม่ได้เลยกัน เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ครับ
งั้นขอสอบถามอีกอย่างหนึ่งเพลงรักยิ้มมาก็ปล่อยปล่อยออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบมี plan ที่จะแบบยังไงบ้างไหม
รักยิ้มเหรอครับ
เออ
โอเค รักยิ้มเนี่ยคือผมทำ demo เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อยก็คือ
เออ
เดี๋ยวผมจะทำตัวดนตรีใหม่ อัดอัดร้องใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็จะปล่อยช่วงประมาณต้นเมษาต้นต้นถึงกลางเมษาเลยกัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่าย เอ็ม วี อะไรอีกใช่
อืมแล้วเพลงแบงแบงที่มีปัญหาเรื่องโดนลบจาก YouTube ทาง
ครับ
YouTube ได้แจ้งเราหรือยังว่าแบบว่าเพราะเหตุ
อ่าน่าน่าจะติดติดลิขสิทธิ์แบบเหมือนมันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการเหมือนตัวตัว beat ตัว instrument อะไรเงี้ยใช่คือมันเหมือนแบบไปไปไปเหมือนกับของคนอื่นแบบมากมากมากเกินไปอะไรอ่ะใช่
อ่ะงั้นสุดท้ายให้ฝากอ้อนแฟนๆหน่อยกดบัตรวันที่หนึ่งนี้แล้ว
โอเคครับทุกคนครับก็วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งเมษาก็กดบัตรกันแล้วก็คือผมเต็มที่มาก ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้มาทุกคนจะต้องสนุกแล้วก็มันแน่นอนก็มาเยอะครับเป็น fan meet แรกของผม alright see you
โอเคค่ะ
ครับ
แต่ภาพนิ่งหน่อยนะคะค่ะ
ครับ
ภาพหน้าปก พี่เรียกหาของพี่
อ่า
ภาพนิ่งตากล้องนี้ค่ะ โอเคหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะ โอเคค่ะ ภาพ ภาพนิ่งกล้องเสื้อสีน้ำเงิน
โอเค
ไม่เรียกให้หน่อย ต้าครับ อยู่ได้ยังมานี่นิดนึงลูก ได้ไหมขอฝั่งนี้อีกรอบนึงน้องต้า
ครับ
ไปได้ไหม ไปไหม